ตอนนี้เรากำลังจะไปร้านที่เราตามรีวิวมานะครับ ชื่อว่าร้านทำเสื้อทำสวน ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเป็นร้านอาหารหรือเปล่านะครับ ก็หาที่จอดรถยากนิดนึงครับอันนี้ก็บรรยากาศหน้าร้านนะครับ เอออย่าลืมนะครับ เมนูเขาบอกว่าเมนูไม่มีนะครับ อันนี้แล้วแต่ป้าว่าป้าเขาจะจัดอะไรให้เราทานนะครับ นี่หน้าร้านอยู่อันนี้ อันนี้ถึงแล้วนะครับ ร้านทำเสื้อทำสวนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า เอ่อ บรรยากาศเป็นยังไงในร้านนะครับก็อยู่ในซอยเดโชนะครับ เดโชก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ก็เงียบหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ แต่เราจองไว้แล้วนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมื้อกลางวันนะครับ รสชาติก็อร่อยนะครับ ราคาก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ก็น่าจะไปแพงที่เนื้อเป็นหลักนะครับ เพราะว่าผมเลือกเป็นเนื้อวากิวนะครับ แต่ป้าเขาทำมาได้ดีดีเลยครับ ก็ท่านใดสนใจก็ลองมาดูนะครับ ในซอยเดโชนะครับ ย้ำนะครับ ถ้ามาโดยไม่ได้จองไม่ได้ทานนะครับ เขาไม่เปิดประตูให้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่จะมาต้องจองก่อนนะครับ ล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งวันหรือสองวันนะครับ เลือกวันเวลาดีๆนะครับ ผมเลือกวันอาทิตย์รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามาวันธรรมดาไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้แอบสอบถามพี่เขาพี่เขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะมีกลางวันกับเย็นนะครับ ร้านปิดสามทุ่มนะครับ แล้วก็กลางวันวันนี้โต๊ะข้างบนเมื่อกี้มีประมาณสักห้าโต๊ะได้ไหมครับ ก็ก็ ก็โดยโดยรวมแล้วก็ น่าสนใจดีครับ แปลกดีครับ อาจจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนได้นะครับ ด้านล่างก็จะร้านก็จะเป็นเหมือนกับ น่าจะสมัยก่อนน่าจะเป็นทำเสื้อทำสวน นะครับ เพราะข้างๆบ้านป้าเขาก็เป็นสวน นะครับเขาป้าเขาก็น่ารักดีนะครับ เมื่อกี้ก็ออกลงมาถามว่ารสชาติอาหารเป็นยังไงบ้างนะครับ อยากทานอะไรบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับ เมนูไม่มีนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ ป้าก็จะถามเราแค่ว่า ทานอะไรกับไม่ทานอะไรนะครับ วันนี้ผมมาผมก็สองคนก็มีคนหนึ่งทานมังสวิรัติและผมก็ทานเนื้อ นะครับ เพราะฉะนั้นเมนูที่เป็นมังสวิรัติก็ดีนะครับ ถือว่าน่าสนใจนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ท่านใดสนใจจะตามมานะครับ อยากจะกินก็ไปกิน อยากจะไปเที่ยวก็ไปเที่ยวนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าทริปหน้าผมจะพาไปร้านไหนนะครับ